สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case episode ที่227ครับผม
ครับ227ครับ
ครับตอนที่แล้วผมพูด266ครับแม่งอีกข้ามไป 40ก็คืออาทิตย์นึงเราเดือนนึงเรามี4ตอนผมข้ามไป10เดือนได้
ข้ามไป 50กว่ารายการ แต่ว่าตอนนี้พิเศษอีกแล้วเพราะว่า
มีแขกรับเช
แขกรับเชิญ
ิญต่อเนื่องกันเลยครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่มิ
สวัสดีค่ะมิสวงนะคะ
สวัสดีครับตบมือคร
สวัสดีครับสัวัสดี
บ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับยินดี
ครับ
สวัสดีครับ
พี่มิมา
มาก
สวัสดีครับ
จากช่องมิสวงก็คือมิบวกพิศวง
ๆใช่ครับ ใช่
ครับผม ทำไม
คุณล็อกเขาเหรอ
ผมแค่พูด
อีกแล้วอีกแล้ว
เพราะว่าอันนี้คือ copywriter ไง
คนที่เขามี follower
6,385 คน
เขาพูดอะไรก็ได้
เนี่ยเวลามีบอกมีมาจากช่อง
มิสวง
มิสวงเนี่ยยศบอกยศ 6,385 follower ไหม ใน IG
คือ ผม <laughs> ไม่มีอะไรจะพูด
เออ เออ ปล่อยไป
ขอบคุณพี่มิมากที่มาอุตส่าห์มาออกรายการนะครับ
ครับ เออครับ
ครับผมก็จริงๆก็คือเจอกันที่งานพี่หมอตังตอนนู้นเนาะแล้วก็ได้ทักทายกันเล็กน้อย
ขอบคุณครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ ดีใจมาก
ครับ
ต้องบอกว่าถ้าไม่มี
ครับ
UC ก็จะไม่มีมิสวง
โอ้
มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ่ะพูดจริงพูดจริง เฮ้ยขนาดนั้นเลยเพราะว่าช่วงที่เพิ่งเริ่มฟังพอดแคสต์ไทยใช่ไหม
อืม
ครับ
ก็เลือกฟัง UC เพราะว่าเราก็ชอบเรื่องแบบแนวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึก
อืม ครับ
อืม
ว่าอยากมีเพื่อนคุยแบบนี้บ้าง
อืมอืม
แต่เป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนคุยเรื่องแบบนี้เท่าไหร่
อ่า
ก็เลยต้องลองแบบเล่าเองอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าเออจริงๆถ้าไม่ได้ฟัง
ครับอืม
UC ก็อาจจะไม่ได้แบบทำช่องของตัวเอง
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
จริง
แล้วสาเหตุที่เลิกฟังคืออะไรครับ
ๆก็ชอบเรื่องราวแบบ
เลิก <laughs> ผมจะเล่นมุกว่าสาเหตุที่เลิกฟัง
อ๋อเลิก ขอโทษนะเป็นคนจริงจัง
ขอ ดีแล้วดีแล้วพี่
เราเล่น
เนี่ย
ดีแล้วดีแล้ว
ไม่
เป็นนี้ครับเวลาพี่แฮมมามันก็ลามปามพี่แฮมรอบนี้
ค่ะ อ๋อไม่ เอาเถอะลามได้เลย
พี่แฮ มน่ารักพี่แฮม
น่ารัก
พี่แฮมน่ารัก
น่ารักพี่มีก็น่ารักจริงๆคนในวงการเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะเล่าเรื่องโหดๆนะแต่ทุก
ขอบ
ทุกคนน่ารัก
ใช่ทุกคน
คนเป็นคนน่ารักหมดเลย
หมดน่ารักทุกคน nice หมดครับ
nice หมดทุกคน nice หมดครับอืม
ครับผม ก็วันนี้ชวนพี่มีมาแล้วก็เล่ากันในหัวข้อที่ค่อนข้างดุเดือดนะ
อืม
ถ้าที่ฟังจากคร่าวๆคือชมพูบอกมาว่าแต่ละคนก็คือเลือกเรื่องโหดมากๆแล้วก็ของผมเองก็มีเลือดของพี่มิก็ได้ยินมาว่า
อืม อืม
อืม
โหดไม่แพ้กัน
ศาสตร์อืม
ครับ
พี่ธัญก็โหดมากๆเหมือนกันแต่ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ภายใต้ธีมคล้ายๆกันคือ Deadly Cult ก็คือแบบเป็นลัทธิที่
ครับ อันตราย
มีเลือด
อืม
อันตราย
สาดมาเกี่ยวข้องและอันตรายใช่
อืม
แล้วก็อาจจะมีคนเสียชีวิตมั้งนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เราว่าเวลาพูดถึงลัทธิมันมีหลายเฉดเนาะ
อืม
อืม
ลัทธิที่แบบไม่ได้มีพิษมีภัยกับผู้คนน่ะ
ครับ
ก็แบบโอเคก็อยู่ได้แต่ว่า
อืม
เลือก เวลาเราเลือกเรื่องมาเล่าอ่ะ
อืม
ค่ะ
มันจะมีลัทธิแบบเนี้ยลัทธิที่พาคนไปเสียชีวิต
ครับ
อ่าใช่
พาคนไปก่อเหตุที่มันน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ประกอบกับช่วงที่
ครับ
เรากำลังอัดรายการเนี่ยมันก็มีลัทธิผุดขึ้นในไทยเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ในไทยค่อนข้างเยอะ
เยอะแยะ
ใช่แล้วเราก็
ใช่
พูดถึงเรื่องนี้กับพี่ฟาโรห์ไปใน Grey Area สักตอนหนึ่งซึ่งตอนที่ EP เนี้ยออนเนี่ยมันก็น่าจะ launch ตอนนั้นไปแล้วเหมือนกัน มั้ง
อืม คือเรารู้สึกว่าบางทีอะเวลาคนพูดคำว่าลัทธิอะคนก็จะนึกถึงอะไรที่มันแบบ
คอมมิตอีกแล้ว
ตลกตลกนิดนึง
เวียดเวียดนะ
มันแบบเอ้ยแกแบบตลกอะไรเงี้ยมีความแบบเฮ้ยแกไปเชื่ออะไรอย่างนั้นได้ยังไงแต่ว่า
ครับ
อืมๆๆ
ไอ้เรื่องที่เรามองว่ามันแบบเหมือนจะตลกอ่ะมันแบบกลายเป็นโศกนาฏกรรมได้
อืม ใช่ใช่
ใช่
ถ้าแบบ
ใช่
คุณเผลอปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความเชื่ออะไรแบบ
ใช่ใช่
ครับ
แปลกๆนิดนึงอะไร
ครับ
ครับผม
เงี้ยค่ะ อืม
อ่ะโอเควันนี้ก็เตรียมกันมาคนละเรื่องพี่ธัญเล่าก่อนครับผม
มา ครับเฮ้ยผมไม่ได้เล่าก่อนคนแรกนานมากเลยนะตั้งแต่กลับมาทำรายการเนี่ย
ใช่ๆพี่เพิ่งกลับมาไม่กี่ตอนเอง
เป็นเกียรติมาก
อ๋อเหรอโอเค
<chuckles> แหมแหมมันกลับมานาน
โอเค เรื่องของเราเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่มีเรื่องขนาดนั้นแต่ก็น่ากลัวครับ
ค่ะ
ครับผม
คือว่า เราเริ่มต้นอย่างนี้ว่าในช่วงประมาณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปี1993เนี่ย
อืม
มันเป็นช่วงเวลาที่สังคมอเมริกามีเรื่องแบบใหญ่โตมากๆ
อืม
ก็คือ
เกิดขึ้นหลายเรื่อง
เออ
เรื่องแรกคือ26กุมภาเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ตึก World Trade Center ตึกเก่าที่มัน
อืม
อืม
ถูกเครื่องบินชนนะ
ครับ
ค่ะ
เคยถูกกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยมาวางระเบิดไว้
อืม
จนทำให้ตึกเนี่ยก็เสียหายแล้วก็มีคนเสียชีวิต6คนแล้วก็บาดเจ็บเป็นพันคน
อืม
ข่าวใหญ่มากทั้งอเมริกาว่าเนี่ยตึก World Trade มันแบบถูกลอบวางระเบิดใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
สมมุติว่าพวกเราเป็นคนอเมริกาดูข่าวทีวีอ่ะเอ้ยวันนี้มี World Trade ถูกลอบวางระเบิด วันต่อมาก็มีความคืบหน้า
อืม
อีก2วันต่อมา มีเรื่องใหม่อีก
อืม
เรื่องใหม่เนี่ยสมมุติถ้าเราเป็นคนดูทีวีนะ มันคือ สมมุติเรานั่งดูทีวีอยู่
อืม
เปิดรีโมทไปเจอแล้วแบบว่ามันคือภาพข่าวแล้วมีพาดหัวข้างล่างว่าตำรวจระดมยิงต่อสู้กับลัทธิวันสิ้นโลก
อืม
อื
ฮะ Doomsday Cult ใช่ไหม
ม
Doomsday เขาแล้วไม่ใช่ Doomsday เขาตำรวจระดมยิงปืนใส่ลัทธินี้
เออ เออแสดงว่ามันต้องร้ายแรงมากนะ
มันร้ายแรงมากแล้ว
อืมๆๆๆเออๆ
เออ
ภาพข่าวคือแบบเป็นบ้านเป็นเพิงที่แบบไฟไหม้ไฟลุกมีตำรวจกำลังแบบเอาไปปฏิบัติการ
ครับ อืม
อืม
มีภาพตำรวจที่ถูกหามาจากบ้านหลังนั้นแล้วเสียชีวิตอ่ะ
อืม อืม
อา
นี่คือแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายใน2วัน
เออ
ของ
อืม
พีก
อเมริกามันพีคมากอะไรครับ
อืม
เออๆๆ
อันแรกเนี่ยก่อการร้ายอันที่2คือลัทธิ
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าถึงลัทธินี้กันว่าคืออะไรบ้างครับ
ครับ
อืม
คือลัทธิเนี่ยมันชื่อว่า Branch Davidian
อือฮึ
อื
Branch Davidian เนี่ย
ม
เรื่องของเราวันนี้ครับมันมีศูนย์กลางของลัทธิเนี่ยชื่อว่าคุณเดวิดโคเลส
ครับ
เดวิดเนี่ยเกิดในวันที่17สิงหาคมปี1959ปี1959เนี่ยเป็นปีที่สงครามเย็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเติบโตมากับความ panic เรื่องนิวเคลียร์
อื
อืม
มๆๆๆ
โซเวียตจะบุกเราเมื่อไหร่มีสายลับไหมคล้ายๆกับโจนส์ทาวน์อ่ะ
อืม
มันมีบทประมาณแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบรรยากาศในอเมริกามันค่อนข้างจะ panic กับสงครามนิวเคลียร์ประมาณนึงมีความกลัววันสิ้นโลกประมาณนึง
อืม อืม
นอกจากนี้ครับเดวิดก็เติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่เนี่ยหย่าร้างกันตั้งแต่เขา3ขวบ
ครับ
เดวิดเนี่ยได้มาอยู่กับฝั่งแม่ ฝั่งแม่เนี่ยมาแต่งงานใหม่แล้วก็เลิก
อืม
แล้วพอเลิกรอบเนี่ยแม่ก็ทำใจไม่ได้ breakdown แบบ
อืม
อื
mental break ไปหมดเพราะฉะนั้นก็เลยส่งเดวิดเนี่ยไปอยู่กับยายแทน
ม
ครับ
เดวิดที่แบบยังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะก็รู้ว่าก็นึกไปว่ายายคือแม่แท้ๆจริง
อ
อ๋อ
คือืจำแม่ตัวเองไม่ได้รู้ได้ว่าแม่ยายคือแม่อะไรครับ
ม อืม
อืม
ยังไม่พอครับมันก็มีเรื่องราวที่โหดร้ายเกิดขึ้นคือว่าในช่วงที่เดวิดอยู่กับยายที่บ้านยายเนี่ยเขาก็ถูกญาติคนหนึ่งล่วงละเมิดทางเพศ
อืม
โอ้ครับ
ในตอนเด็กๆครับ ตอน5ขวบเนี่ยเดวิดก็เล่านะว่าเนี่ยหลังจากที่เขาถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วเนี่ยพอไปโรงเรียนก็ถูกเพื่อนบูลลี่
อืม
อืม
คือเขาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการเรียนหนังสือพอสมควรครับเขาเป็นโรคที่ชื่อว่า dyslexia
อาอ่านหนังสือไม่ออก
อ่านหนังสือไม่ออก
หรือว่าช้ากว่าเพื่อนอะไรอย่าง
อืม
อ่านช้าเพื่อนมีความบกพร่องทางการอ่านและเขียนอะไรอย่างนี้เนาะ
งี้เปล่า อา ค่ะ
ทำให้เขาแบบเป็นเหมือนเป็นแกะดำในห้องอะครับ
อืม
อืม
เรียนไม่ได้เพื่อนบูลลี่แล้วก็มีความฝังใจที่ถูกญาติ
ล่วงละเมิด
คุกคามทางเพศล่วงละเมิดทางเพศอีก
อืม
พอถึงช่วงม.ปลายครับเดวิดก็ตัดสินใจเรียนไม่ไหวเลิกเรียน
อืม
ผลการเรียนก็ไม่ดีอะไรเงี้ย
อือฮึ
อืม
ก็เลยออกมาทำอาชีพข้างนอกแทนครับ
ครับ
แต่ก็ทำงานใหม่ได้ไม่ดีเท่าไหร่คือสมมติทำงานนี้3เดือนก็ย้ายไปอีก3เดือน
อืม
ที่นี่ถูกไล่ออกอีกที่นี่ลาออก
อืม
คือไม่มีความมั่นคงในชีวิตเลยอะไรเงี้ย ชีวิตเดวิดในตอนนี้คือแบบวัยรุ่นอ่ะ18-19 ปีอ่ะ ไม่มีอะไรมั่นคงเลยสักอย่างจิตใจก็ไม่ดีเนาะ
ครับ อืม
การเรียนก็ไม่ดีอาชีพก็ไม่ดีอะไรครับไม่ดีหมายถึงว่าไม่มีความมั่นคงที่ดีเนาะ
ค่ะ
อืม
จุดเป็นสำคัญคือพออายุได้19ปีเนี่ยเดวิดไปทำผู้หญิงคนนึงท้อง
อืม
ผู้หญิงคนนี้อายุ16ปีเท่านั้นเอง
อืม
พอไปคุยกับพวกฝ่ายหญิงเนี่ยทางฝั่งนั้นก็ปฏิเสธเดวิดชัดเจนว่าเนี่ยแกเป็นผู้ชายที่ไม่สามารถเป็น
อืม
พ่อของเด็ก
พ่อเด็กได้
แบบหัวหน้าครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ได้หรอก ใช่ใช่แบบเป็นไม่ได้หรอกปฏิเสธมา
อืม
ทางฝั่งผู้หญิงเลยแบบโอเคตัดขาดกันฉันจะเลี้ยงลูกเองแกก็มีชีวิตของแกไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
คือแบบมันผุพังมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อีกหนึ่งปีถัดมาเนี่ยเดวิดในสภาพที่จิตใจไม่มั่นคงเนาะทางการหาเลี้ยงชีพตัวเองแล้วก็เรื่องสภาพร่างกายอะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้ไปมีที่พึ่งเป็นนิกายคริสเตียนนิกายหนึ่ง
อืม
ชื่อว่า The Seventh Day Adventist Church ครับ
อืม
อืม
นิกายนี้เป็นหนึ่งในนิกายของคริสเตียนเนาะ
ครับ
ซึ่งเราคงไม่ลงลึกอะไรมากเพราะว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรมากขนาดนั้นครับ
ค่ะ
พอเขาไปอยู่ในนิกายเนี่ยเขาได้เรียนรู้คำสอนต่างๆของศาสนาคริสต์มากขึ้นเราลืมเล่าไปว่าจริงๆถึงแม้เดวิดจะเป็นคนที่เรียนไม่เก่งหรือมี
อืม
อืมอืม
โรคแบบที่ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ดีอ่ะ
ค่ะ
เขาอินกับไบเบิลมากครับ
อา
อืม
ครับ
อ่านไบเบิลว่าเลยอ่านแล้วจำได้ว่าหน้านี้พูดว่าอะไรหน้านี้พูดอะไรแปลว่าจำสิ่งนี้ได้คือไบเบิลนะ
อือๆ ก็สิ่งที่เขาสนใจแหละ
ใช่
อืม
พออินกับเรื่องไบเบิลคำสอนมากๆเนาะก็หมกมุ่นในเรื่องศาสนาจิตวิญญาณมากขึ้นเรื่อยๆครับวันๆก็อยู่ในโบสถ์อะไรเงี้ยแต่ว่า สัญญาณอันตรายคือว่าไม่รู้อะไรเหมือนทำไมเหมือนกันเวลาเขาอ่านคำสอนอ่ะฟังคำสอนมาเขามันจะตีความคำสอนเหล่านั้นเข้าข้างตัวเองหมดเลย
อืม
อา
อ๋อ
เช่นฉันเป็นอย่างนี้เพราะพระเจ้าบอกว่าเป็นแบบนี้
อืม
พระเจ้าบอกฉันให้ฉันเป็นแบบนี้
อืมๆๆ
มันเริ่มตีความจากเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
จนถึงขั้นที่ว่า เขาตีความว่าเสียงในหัวเขา มันคือเสียงที่พระเจ้าส่งมาให้
อืม
อืม
พระเจ้าคุยเขาโดยตรงผ่านสมองเขาผ่านใจเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เราก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยหรือตัวเองเป็น the prophet นะ
อา
อืม
คือ
ผู้ส่งสารผู้รับ
ผู้
ผู้
สาร
สื่อสารผู้พยากร
แบบผู้พยากรณ์เออ
เออผู้พยากรณ์
ณ์ผู้รับสารนี่แบบรู้อนาคตได้ว่าพระเจ้าจะบอกว่าจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ในอนาคตนะครับ
ค่ะ
เดวิดเชื่อหลังจากนั้นมาตลอดหนึ่งตลอดแต่ว่าด้วยความนิสัยของเดวิดเนาะไม่รู้ว่าทำไมมันดีเหมือนกันคือ เดวิดก็ไปมีเรื่องกับบาทหลวงในโบสถ์คนหนึ่ง
อืม
แล้วเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าเดวิดพยายามเข้าหาลูกสาวของบาทหลวงนี้
อืม
อ้าว
อารมณ์จีบอารมณ์มันมีความสัมพันธ์ด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ทะเลาะกันถูกไล่ออกบางข้อมูลนะครับบอกว่าเดวิดอ่ะอ้างว่าพระเจ้าอ่ะบอกเข้ามาในหัวเขาว่า
อืม
บาทหลวงต้องมอบผู้หญิงคนนี้ให้เขาไปเป็นภรรยาให้เป็นสามี
อืม อืม
อืม
คือแบบ ตีความหมดเลยคือความต้องการตัวเองมันกลายเป็นความต้องการของพระเจ้าไปแล้วอ่ะ
เออ
อืมอืมอืม
แล้วกลายเป็นว่าทุกอย่างที่เขาต้องการมันต้องเป็นไปได้เพราะว่าพระเจ้าสั่งมาอีกทีหนึ่ง
แล้วมันต้อง
ใช่
มันเหมือน
เป็น benefit ของเขาด้วยนะ
เออมันเหมือนยื่น
ใช่
เออ
อำนาจในการตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตไปให้เสียงในหัว
ใช่
อืม
ซึ่งคนอื่นไม่ได้ยินสิ่งนี้กับเขา
ใช่
ใช่คือทุกอย่างที่เดวิดคิดทำอ่ะเดวิดคิดไปแล้วว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เขาทำน่ากลัวมากเลย
อืมน่ากลัวมาก ครับ
พอถูกขับไล่เพราะทะเลาะคนในโบสถ์เรื่องนี้ใช่ไหมครับเดวิดที่อินกับความรู้สึกว่าตัวเองเป็น The Prophet มากๆอ่ะ
อืม
เขาพยายามหานิกายใหม่แหล่งความเชื่อใหม่ๆ จนพบกับกลุ่มของเชื่อเนี่ยที่ว่า Branch Davidian
ครับ
จึง Branch Davidian มีข้อถกเถียงว่าจะถูกเรียกว่าลัทธิได้ไหมหรือกลุ่มความเชื่อได้ไหมเราพูด
อืม อืม
safe safe ว่าเป็นกลุ่มความเชื่อก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมา
อืม
discuss กันตอนจบเนาะ คือกลุ่ม Branch Davidian นะครับก็มา เรียกว่าอะไรมันเป็นความเชื่อที่แตกออกมาจาก Seven Day
คุณทันขอโทษหมายถึง Branch Davidian เนี่ยเขามีอยู่แล้วเหรอ
มีอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
อืม
มีหัวหน้าที่อยู่แล้วมีมานานแหละครับ
โอเคค่ะ
กลุ่มนี้ก็แบบแตกร่างมาจาก Seven Day Adventist อีกทีหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อโอเคค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่กลุ่ม Branch Davidian แตกต่างออกไปจากความเชื่ออื่นๆคือว่าอย่างนี้ครับคือเขามีลักษณะของความเป็นกลุ่มก้อน แยกตัวออกมาจากคนอื่นค่อนข้างมาก
อืม
อืม
แล้วก็เชื่อในเรื่องราวของ Doomsday
อืม
วันสิ้นโลก Apocalypse เชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยไม่ใช่สักวันหนึ่งเร็วๆเนี่ย
อืม
อืม
พระเจ้าจะลงโทษมนุษยชาติ
ครับ
ทำให้โลกแตกเพราะฉะนั้นเราต้องรวมกลุ่มกันฟังเสียงพระเจ้ากันนะอะไร
อืม
อื
เงี้ย
อืม
มๆๆๆ
มันก็เลยไม่แปลกที่ Branch Davidian เนี่ยถูกมองว่าเป็น Doomsday Cult
อืม
เนาะเราได้เคยเล่าเรื่องแบบ Doomsday Cult มาหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ย ลักษณะของกลุ่มเนี่ยครับสมาชิกของ Branch Davidian เนี่ยรวมตัวกันอยู่ในเขาเรียกว่านิคมเล็กๆเมืองเล็กๆกลุ่มอาคารเล็กๆที่อยู่ใน Mount Carmel Center ชานเมืองเวโกในเท็กซัสครับ ไอ้นิคมเนี่ยมันมีทั้งตึกอาคารที่อยู่อาศัยมีฟาร์มมีโรงงานมีโรงนามีที่ปลูกผักเกษตรต่างๆเนี่ยคือเป็นนิคมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยู่ด้วย
อืม อืม
ค่ะ
กัน พวกเขาตัดขาดจากโลกภายนอกหมดเลยเว้ย ก่อนที่เดวิดจะไปมันก็มีความเชื่อนี้อยู่ใน Branch Davidian แล้วครับ
อืม
ความเชื่อคือต้องไม่ทำอะไรที่ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
อืมอือๆ
ไม่ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่มันแบบอินเทอร์เน็ต
อืม โทรศัพท์มือถือ no อืม
โทรศัพท์มือถือยุคนั้นยังไม่มีเนาะแต่แบบพวกวิทยุอะไรเนี่ยไม่ใช้อะไรเงี้ยครับ
อา
แล้วก็พยายามกลับมาสู่ดั้งเดิมความเป็นเกษตรเช่นต้องปลูกผักกินเองต้องทำนู่นนั่นกินเองแล้วก็มีกฎต่างๆในการดูแลอยู่ด้วยกันครับเพราะเขาเชื่อว่าไอ้นิคมเนี่ยจะเป็นนิคมที่ทุกคนจะอยู่รอดได้ในวันที่โลกแตก
อืม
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 ในวันที่โลกถึงวันที่สุดครับ
ครับก็คือคลาสสิก Doomsday Cult
อืม
ใช่ แต่ก็ยังไม่มีพิษมีภัยอะไรใครนะก็อยู่กันต่อไปเรื่อยๆแหละทำฟาร์มกินข้าวกินเกษตรกันอะไรเงี้ย
<chuckles> เป็น pattern เออ
ค่ะ
พอเดวิดได้เข้ามาอยู่ใน Branch Davidian นะครับเขาก็เริ่มเฉิดฉายไว้เป็นดาวรุ่งมากๆในกลุ่มนี้คือเดวิดอะมีความเป็น
อืม
charisma สูง
อ๋อเป็นคนแบบมีเสน่ห์เออ
ไว้หนวดไว้เครามีเสน่ห์เท่ๆอะไรเงี้ยครับ มีวิธีการพูดโน้มน้าวคนในกลุ่มให้แบบฟังเดวิดมากขึ้น
อืม
รวมถึงการสร้างเรื่องเล่าว่าเนี่ยเขาคือ The Prophet นะ
ครับตามที่เขา
อืม
คือ
เชื่อจริงๆอะ
Branch Davidian ไม่มี
อืม
Prophet อาจจะมีหัวหน้า
อา
อ๋อ
ลัทธิแต่แบบไม่ได้แสดงตัวว่าฉันแบบทำนายได้ขนาดนั้น แ
ค่ะ
ครับ
ต่เดวิดบอกว่าฉันมีพลังนี้อะไรเงี้ยครับ อันนี้เราวิเคราะห์เองนะครับว่า ไอ้วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ของเดวิดอ่ะหมายถึงสร้างเรื่องเล่าว่าตัวเองคือ Prophet อ่ะ
อืม
มันสอดรับกับความเป็น Branch Davidian พอดีเว้ย
อืม
เพราะกลุ่มเนี้ยเขาเชื่อเรื่อง Doomsday
อืม
เดวิดมาเติมเต็มว่าฉันรู้นะว่า Doomsday จะขึ้นเมื่อไหร่
อืม
อืม
ลัทธิเนี่ยบอกไม่ได้แต่เดวิดบอกได้
อืม
อา
มันทำให้ความเชื่อของคนเนี่ยเริ่มเข้ามาหาเดวิดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ใช้ทั้งเรื่องการเมืองภายในการกลั่นแกล้งกันจนทำให้เขาอ่ะสามารถโค่นเอาหัวหน้าลัทธิออกไปได้
โอ้
เออ
ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้
เออ เล่นการเมืองภายในลัทธิอีกทีหนึ่ง
เออ เออ
ใช่มีการแกล้งมีทำร้ายกันด้วยจะฆ่ากันด้วย
เออ
มันต้องมีนะมันต้องมีคนมีอำนาจสูงสุดไง
นี่ ใช่สุดท้ายเดวิดก็ขึ้นมาได้
อืม
อืม
ครับ
พอเดวิดขึ้นมาอยู่บนสูงสุดของ Branch Davidian แล้วครับ เขาก็ใช้สถานะความเป็นผู้พยากรณ์ The Prophet ตัวเองเนี่ยมา เพื่อประโยชน์ส่วนตัวมากขึ้น
อืม
มีกฎหลายอย่างมากที่ประหลาดและน่ากลัวมากอย่างแรกนะ คือเขาอ้างว่าตัวเองเป็นสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าส่งสารมาให้เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดไปคอนเซ็ปต์ที่เขาพูดไปมันคือสิ่งที่พระเจ้าสั่งมา
ครับ
เดวิด บอกคนในกลุ่มว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า spiritual wedding อยู่
อืมอืม
อืม
สิ่งนี้คือการแต่งงานเชิงจิตวิญญาณหมายความว่าอะไร
ครับ
อืม
รู้ป่ะน่ากลัวมากคือ เดวิดว่าจะสามารถแต่งงานกับผู้หญิงคนไหนก็ได้
อืม
อืม
และวัยไหนก็ได้เหมือนกัน
อ
โอ้โฮ
ื ม
จากความเชื่อฝังเนี่ยทำให้กลุ่ม Davidian เนี่ย หลายคนน่ะยอมพลีตัวมาเป็นภรรยาของเดวิด
อืม
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ต้อง disclaimer ไว้ว่าน่ากลัวมากคือเดวิดก็มีภรรยาที่อายุต่ำ18 คน18 ปีด้วย
อืม
อืม
ข้อมูลที่เราไปหามาเขาบอกว่าเดวิดมีภรรยาในกลุ่ม Branch Davidian มากกว่า20 คน
โอ้โฮ
และมีลูกชายและลูกสาวรวมกันอีกหลายสิบคนน่ะ
อืม
อืมๆ
อืม
คือเยอะมากเด็กๆแบบเป็นลูกเดวิดหมดเลย
ก็
อืม
คือเป็นแบบ Harem ดีๆ
ใช่ฮาเรเมดี
ใช่ อืมก็อ้างแบบอ้างว่าตัวเองมีนู่นนี่แล้วก็เอาเมียของคนอื่นมา
อืม อืม ครับ
ใช่ใช่
เป็นของตัวเอง
ใช่
อืม
เดวิดยังมีกฎแปลกๆขึ้นหลายอย่างครับเช่นห้ามคนในบ้านกินชีส
อืมทำไมอะ
ทำไมอะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ฝรั่งนะ
ใช่เขาบอกว่าฝรั่งมีเราดูสารคดีมา
เออ
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยคนในกลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องต้มซุปกินใช่ไหม
อืม
อา
แล้วเขาชอบใส่ชีสในซุปมันอร่อย
อา
อยู่บนโรงห้าม
ปกติ
อา
อืมไม่ให้กิน
ไม่กินไม่
เพราะว่ามันเป็นแบบ
make sense เลยเว้ย
อืม
เขาไม่ชอบเปล่าเป็น gluten free <chuckles>
เออแต่ว่าเรื่องน้ำตาลเหมือนกันคือนอกจากเรื่องกฎเรื่องชีสแล้วเขามีกฎว่า
เออ
ห้ามกินน้ำตาลห้ามกินแป้ง
อ้าว
อืมๆ
เพราะว่าเนี่ยมันไม่ธรรมชาติ
อ๋อ
อ๋อ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีความ processed food มาแล้วหรือเปล่า
อืม
นอกจากนี้ครับ ยังห้ามกินผลไม้คู่กัน
ฮะ
งงปะ
แปลว่าอะไรอะ
เช่นถ้าอยากกินก็กินกล้วยแต่
อา
เออ
ห้ามกินกล้วยคู่กับส้ม
โอ้โฮน้ำปั่นนี่ไปขายไม่
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ได้เลยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
แม่งเอ๊ย
คือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเว้ย
ไม่ได้
เออๆ
จะกินผักกินผักห้ามกินผักแล้วกินผลไม้ตาม
ครับ
มันมีเหตุผลอะไรพวกนี้ไหมไม่มี
ไม่ได้ ไม่มีเหตุผลแต่ว่าเรามีเลยฟังสารคดีมาครับวิเคราะห์ว่าสิ่งของเนี้ยเดวิดพยายาม
ค่ะ
test คนว่า
อืม
คนพร้อมจะเชื่อฟังเขาแค่ไหน
อ๋อ
ยิ่งกฎหมายมัน
อาโอเค
nonsense แค่ไหนมันก็ยิ่งทำให้แสดงถึงอำนาจ
ใช่
ของเขาที่มันเบ็ดเสร็จมากขึ้นเท่านั้น
ยิ่งคนทำตามกฎที่มันไม่ make sense เท่าไหร่อ่ะ
อืม
อืม
ยิ่งแปลว่าเดวิดมีอำนาจจูงใจพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
มี God complex เออ
อ่ะ ใช่ มันคือการ test อำนาจตัวเองครับ
อา
มันเนาะ
ครับ
ไม่เพียงแค่นั้นครับยังมีเรื่องหนึ่งที่เดวิดปลูกฝังความเชื่อคนในกลุ่มเนี่ยคือ Army of God
อืม
คือ
กองกำลังของพระเจ้า
ใช่ เดวิดอ้างว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเคยทำนายวันสิ้นโลกเอาไว้เนาะ
อืม
อา
ว่ามันคือวันนี้วันนี้วันนี้
ครับ
แล้วตอนเนี้ยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยอยากให้พวกเราเตรียมการสำหรับวันนั้น
ครับ
อืม
เพราะเราจะเป็นผู้อยู่รอดเพราะฉะนั้นพวกเราต้องมีกองกำลังตัวเอง
อืม อืม
กองกำลังตัวเองของเดวิดเนี่ยไม่ใช่แบบรวมคนนะ
อืม
คือต้องไปซื้ออาวุธมา
อา
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละวันเนี่ยเดวิดจะสั่งคนไปเอาไรเฟิลมาไปซื้อไรเฟิลไปซื้อกระสุนมาไปซื้อ shotgun มาอะไรเงี้ย
อืมๆ
แล้วมาเก็บไว้ใน นิคมแห่งนี้ได้มากที่สุดครับ นี่นะ แต่ละวันนะครับสมาชิกของกลุ่มก็จะนำพวกปืนกระสุนระเบิดแก๊สน้ำตาก็มี
อืม
มาเก็บไว้ใน Mount Carmel Center นี่มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคำถามคือแล้วเดวิดทำให้คนเชื่อได้ไงว่าแบบ
ครับ
จะมีวันสิ้นโลกจริงๆเหรอ
มันจะมีวันสิ้นโลกจริงวะอะไร
อืม
อืม
เงี้ย มีคนวิเคราะห์ว่าเพราะว่าเดวิดอะสร้างความกลัวเกิดขึ้นในกลุ่มให้ได้
อืม
คือ
อืม
ถ้าไม่มีฉันน่ะเธอจะไม่มีวันที่จะ หลุดพ้นหรือว่ามีความปลอดภัยจากวันสิ้นโลกให้ได้
อืม
ก็คือถ้าไม่อยู่กับฉันเธอไม่รอด
ใช่ใช่
อืม
เออ
นอกจากนี้ครับไอการ ออกไปซื้ออาวุธทีละมากๆของคนในกลุ่มเนาะ
อืม
ค่ะ
มันก็เริ่มไปที่สังเกตแหละมันก็แปลกแหละอยู่ดีอีกคนกลุ่มนี้แบบ
อืม
สะสมอาวุธทำไมวะ
ไปอยู่ซื้ออาวุธกันในเมืองเยอะแยะ
เออ
อืม
มากมายแล้วช่วงนั้นไม่มีของอะไรด้วยไง
อืม
อาใช่บางคนก็กลัวนะ
ไอ้พวกรัฐก็เลยแบบเพ่งเล็งเป็นพิเศษอะไรครับ
อืม
สิ่งนี้ก็ไม่รอดพ้นสายตาของทางรัฐอเมริกาเนาะโดยเฉพาะมันมีหน่วยงานหนึ่งชื่อยาวมากชื่อว่าสำนักงานกำกับดูแลแอลกอฮอล์ยาสูบอาวุธปืนและวัตถุระเบิด
ค่ะ
โอ้โฮดูแลเยอะนะหน่วยงานนี้
อา
<laughs> เรียกสั้นๆว่า ATF
อา
ATF เนี่ยก็ได้แบบส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปดูที่อินิคมเดวิดหน่อยว่าแบบ
ค่ะ
มึงทำอะไรกัน <laughs> แบบ
ทำอะไรกันเออ
มึงสะสมปืนเยอะขนาดทำอะไรกันมึงตำรวจส่งไปเว้ย
อืม
เออ
ส่งไปรอบแรกเนี่ยวันที่28กุมภาพันธ์ครับ ตำรวจก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเอาหมายสารไม่แปะ
อืม
ฉันจะขอเข้าไปค้นน่ะ
อา
โดนยิงกลับมา
อุ๊ย
ยิงเลยเหรอ
ยิงเลยเหรอ
ยิงกลับมาเลย
ยิงตำรวจ
ยิงกลับมาเลยใช่
มีแบบบอกกันไหมว่าเฮ้ยถอยก่อนอะไร
ไม่มียิงเลย
เออโอ้โอเค
อืม
แล้วก็มีการยิงปะทะกันประมาณหนึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝั่งทั้งตำรวจและก็กลุ่มของเดวิด
อืม
อือฮึ
ครับ
ทีนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วเพราะมันคือคนกลุ่มคนที่มีอาวุธปืนสะสมและฆ่าเจ้าหน้าที่รัฐ
ทำร้ายเจ้าหน้าที่เออ
อืม
เรื่องนี้กลายเป็นอำนาจของ FBI โดยตรงไปเลยเว้ย
ครับ
ไม่ท้องถิ่นแล้ว FBI มาจัดการมีคอมมานโดอะไรมายิ่งใหญ่มากมีเฮลิคอปเตอร์บินอะไรเงี้ย
อืม
ปฏิบัติการที่ทางฝ่ายความมั่นคงของ FBI นะครับกับทางฝั่ง Branch Davidian ทำกันคือว่า มันดำเนินกันมาอย่างต่อเนื่องแหละมันมีการ ยิงตอบโต้กันไปมาเนาะ
อืม อืม
มันมีส่งคนไปเจรจาเหมือนในหนังเวลาเราดูหนังแอคชั่น
อืม
อาๆๆ
มีแบบ FBI แบบโทรไปเจรจาให้คุณปล่อยใครมาได้บ้างอะไรเงี้ยมันคุยกันหลายวันมาก
อืมๆๆอืม
ทางเจ้าหน้าที่ก็มีข้อมูลจำกัดว่าไม่รู้คนเหล่านี้คือใครครับ
ค่ะ
มีตำรวจที่ไปสืบในเมืองแบบเฮ้ยช่วยบอกเราหน่อยไอ้กลุ่มเนี้ยคนกลุ่มเนี้ยมือใครไม่มีใครรู้จักกลุ่มนี้เลย
อืม อืม
อืม
ไม่มีใครรู้จักลัทธิชื่อว่า Branch Davidian เลย
ครับ
อืม
แปลว่ากลุ่มเนี้ยมันแบบอยู่แบบลับๆมานานไม่อยู่ใครสันโดษ
อยู่อย่างสันโดษมาก
อืม
มากครับเดวิดเหมือนจะรู้ว่าตำรวจเริ่ม บุกลุกเข้ามาเรื่อยๆเนาะ สิ่งที่เขาทำคือก็ดูเป็นไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือ เขาส่งเทปมาหนึ่งไปให้ตำรวจ
อืม
เทปที่เราอัดไว้
ค่ะ
เป็นเทปที่เขาเล่นกับเด็กๆอยู่ในบ้าน
อืม
อืม
มันคือให้รู้ว่าเนี่ย ในที่เนี่ยมีเด็กๆอยู่นะ
มีเด็กอยู่นะ
อืม
อืมอืม
จะทำอะไรระวังนะอะไรเงี้ยมันคือ
อืม
อืม
เหมือนกันเอาเด็กเป็นตัวประกันนะ
ขู่ขู่เออเออ
เป็นโล่มนุษย์อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นทำให้ปฏิบัติการของตำรวจเนี่ยมันก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ไอการที่คิดว่าต้องใช้อาวุธหนักเนี่ยมันก็ทำได้ยากเพราะว่าแบบมันต้องกังวลว่าไม่รู้เด็กๆอยู่ไหน
ค่ะ
เด็กจะตายไหมอะไรครับ ขณะเดียวกันครับสิ่งที่คนใน Branch Davidian ทำคือการหยิบปืนสู้กับรัฐเนาะ
อืม
ในระหว่างที่เจรจากันไปว่า2วันเนี่ยมันก็ไม่จบทีหนึ่งอะ เดวิดพูดกับคนใน Branch Davidian ว่ามันคือการเติมเรื่องเล่าเข้าไปใหม่ครับว่า
อืม
เฮ้ยไอสิ่งนี้แหละ ไอสิ่งที่เราเจออยู่เนี่ย
อืม
เออ
มันคือสิ่งที่เราทำนายกันไปแล้วไง
Apocalypse เนี่ยโลกแตกเออ
อันนี้คือ apocalypse อันนี้คือวันโลกแตก นี่ไงฉันพูดถูกไหมว่าพวกแกต้องไม่เอาปืนมา
อืม
เพราะมันป้องกันเอามาโลกแตกแบบนี้ไง
อืม
คือทุกอย่างมันถูกต้องตามเดวิดพูดอ่ะ
อืม
ไม่แต่ว่าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากที่มึงยิงตำรวจ
ใช่ใช่คือเดวิดมันฉลาดในการพลิกเรื่องเล่า
เออ
เออ
พลิกมุมเล่าทำให้แบบเรื่องเล่ามันเข้ากับตัวเองได้มากสุดอ่ะแล้วคนเชื่อตามเออจริงด้วยเดวิดพูดจริง
อืม
อืม
จะมีคนมาบุกเราเพราะฉะนั้นเรามีปืนถูกต้องแล้วอะไรครับ นั่นแหละครับสู้กันไปเจรจากันไป ยังมีการเติมเรื่องเล่าใหม่ๆว่าไอ้ที่พวกเราทำอ่ะเพราะเราคือ Army of God ใช่ไหมตำรวจเนี่ยรัฐเนี่ยมันคือ
อืม
Army of Satan นะ
อ๋อ
<chuckles>
เพิ่ม narrative เข้าไป
ครบสูตร
เออ
เพิ่มหน้าที่มาไปเรื่อยๆเติมเรื่องเล่าไปเรื่อยๆครับ
อืม
ทำให้เรื่องเล่าเหล่านี้มันกลายเป็นเรื่องขาวดำมากขึ้นน่ะฉันคือคนดีแกคือคนเลวฉันคือเทพแกคือซาตาน
อืม เออมีความชอบธรรมในการถือปืนมากขึ้น
ใช่ใช่ การมาเชิญหน้ากันที่ Mount Carmel Center นะครับเชื่อไหมว่ากี่วัน
อย่างมากก็3-5วัน
51วัน
โอ้โห
<laughs>
โหแสดงว่ามันแบบดุเดือดมากนะ
ดุเดือดมากมันเจรจากันไปมา
ไม่แล้วคือตำรวจต้องมีความแบบว่า <tsk> คือเขาต้องใช้กำลังคนมากมายอะ
มันคือสงครามขนาดย่อมเลยนะเว้ย
ใช่
เออ
ในข้อมูลนะครับบอกว่านี่คือปฏิบัติการทางตำรวจทหารทางตำรวจนะ
อืม
ที่ยิ่งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของอเมริกา
โอ
อืม
ใน้การทำกับพลเรือนด้วยกันเองอ่ะ
ครับ
ครับ
มันไม่ใช่ทำงานกับทหารเนี่ยมันไม่ได้แบบฝ่ายความมั่นคงฝ่ายความมั่นคงอันนี้คือตำรวจกับพลเรือนอ่ะ
อาๆ
อืม
กองกำลังที่เป็นพลเรือน
ใช่
อืม
แล้วมันไม่เคยมี guideline มาก่อนว่าเวลาคุณต้องดีลกับพลเรือนอ่ะดีลยังไง
อืมเพราะปกติเขาคือเอาไว้ปกป้องอย่างเดียวไง
เออ
ใช่สู้กับศัตรูข้าศึกไปต่างประเทศไปนะครับ
อืม
ในช่วง11วันเนี่ยเราไปดูมามันมีสิ่งที่ FBI ทำหลายอย่าง เป็นเขาเรียกว่าปฏิบัติการทางจิตวิทยาเช่นเปิดเสียงเพลงตลอด24ชั่วโมง
เออ เออ
ดังมากๆยิงเข้าไปในบ้านอ่ะ
อืม
อืม
ให้นอนไม่หลับ
อืม
อืม
จะได้เพลีย
ให้เพลียแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
แล้วก็มีกับพอรู้ว่า เครียดมากนอนไม่หลับปุ๊บก็โทรไปเจรจาเอ้ยยอมปล่อยคนป่วยมาไหม
อาๆ
อืม
ยอมปล่อยเด็กมาไหมครับ พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆนะอาหารก็เริ่มหมด
อืม
ทรัพยากรเริ่มหมดกระสุนปืนเริ่มหมดตำรวจรู้ว่ายังไงมันก็หนีไปไม่รอดหรอกแค่ตะล่อมไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เริ่มมีการปล่อยคนข้างในกลุ่มออกมาครับมีผู้หญิงออกมามีเด็กออกมามีวัยรุ่นออกมาเนาะพอตำรวจรู้สึกว่าเนี่ยมาถึงจุดที่
อืม
พอแล้ว ตำรวจก็ได้มีปฏิบัติการที่ส่งกำลังเนี่ยเข้าไปบุก
อืม
เพื่อ
ช่วยตัวประกันอืม
จับกุม คิดว่าน่าจะไม่ช่วยแล้วอ่ะ
ไม่ช่วยแล้วเหรอ
ไม่ช่วยแล้วคือบุกเข้าไป
เออหมด เวลาแล้ว
คือไปจับกุมบุกเข้าไป
อืม
ปฏิบัติการอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้ว เหตุการณ์เนี่ยในการเข้าไปสลายเหตุการณ์พวกนี้ครับมีคนเสียชีวิตมากถึง86 คนในนิคมแห่งนั้น
อา อา
แล้วก็เดวิดก็คือหนึ่งในนั้นที่เสียชีวิตด้วยจากการที่สังหารตำรวจ
อืม
อืม
ครับ
เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น massacre
อืม
ครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็น
อืม
massacre ระหว่างรัฐกับพลเรือนแต่พลเรือนเองก็ติดอาวุธนะ
ครับ อา
มันซับซ้อนอะไรครับ
อืม
สิ่งนี้เรียกว่า Waco Siege
ครับ
มันคือปฏิบัติการวาโกเวโกแล้วว่าไปด้วย
อ๋อ
เรื่องราวหลังจากนี้ครับมันก็ มีคนตีความมันมากมายเช่นเราสามารถเรียก Branch Davidian นี่ว่าลัทธิได้ไหม
อืม
อืม ได้ไหม
ทุกวันนี้ยังเถียงกันอยู่เลย
อืม
เรายังไม่มีคำตอบกัน
ก็น่าจะได้เปล่า
เราว่าได้นะ
มันมีเอฟเฟกต์ของการเรียกสิ่งนี้ว่าลัทธิด้วยเราเพิ่งเห็นประเด็นนี้จากเวลาอ่านบทความมาของ
ครับ
Vox ใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่า เวลาที่เจ้าหน้าที่พวกตำรวจ FBI อ่ะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นแบบ
เออ
Doomsday Cult อ่ะ
อ๋
ครับ
มันคือการสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองมีอำนาจในการไปปราบลัทธินี้มากขึ้นเนี่ย
อ
อาๆนึกออก
อ๋อ
คือมองว่านี่คือสิ่งชั่วร้ายไปแล้วอ่ะ
ก็เหมือนการบอกว่าฝั่งนู้นเป็นคอมมิวนิสต์เรา
เออ
อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้น
ก็ไปปราบคอมมิวนิสต์กันดีกว่า
เออๆๆ
เป็นภัยความมั่นคงอะไรเงี้ยมันทำให้ตำรวจสามารถใช้กำลังได้อย่างเต็มที่
อืม
แบบไม่รู้สึกผิดมาก
ไม่รู้สึกผิดมากใช่
อืมๆๆ
รู้สึกมีความชอบธรรมในการทำสิ่งนี้มากขึ้น
ค่ะ
อืม
แม้ว่าสุดท้ายแล้วมีคนเสียชีวิตถึง86คนเลยนะมันเยอะมากนะ
แล้วมีแล้วฝั่งตำรวจก็เสียชีวิตเหมือนกันเปล่าคะ
เสียชีวิตด้วยครับประมาณ 20กว่าคนได้
อืม
สิ่งนี้ทำให้คนมาพูดถึงกันว่าสุดท้ายแล้วเราจะเรียกเขาด้วยนิยามแบบไหน
อืม
อืม
ดีแล้ว ไอการที่ประเทศประเทศหนึ่งอ่ะมีกองกำลังที่ติดอาวุธของตัวเองขนาดเนี้ยเป็นร้อยคนได้อ่ะ
อืม
อืม
มันก็ไม่ธรรมดาไม่ปกตินะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ในพูดในเชิงภาพใหญ่มากมากขึ้นนะครับเรื่องเล่าแบบเนี้ยเรื่องเล่าแบบ Branch Davidian หรือเรื่องเล่าที่เวโกเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็ยังทรงพลังมากในยุคปัจจุบัน
ค่ะ
ยุคเนี้ย อย่างคนกองเชียร์ทรัมป์เนี่ยก็เอา narrative เนี้ยไปใช้เยอะ
อา
ครับ
อาๆ
ว่านี่ไงเพราะรัฐมันชั่วร้ายไงเพราะเราต้องติดกำลังไว้ต่อสู้กับรัฐที่มันแบบเป็น
อืม
National Guard เออๆ
ซาตานอะไรเงี้ย
อืม
แบบนี้ครับ สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่า มีคำถามนึงรู้สึกว่าก็หาคำตอบไม่ได้หรอก
ค่ะ
คือเราไปอ่านบทความของ Vox เหมือนกันนั่นแหละ มันก็ต้องถามได้ดีเหมือนกันคือ ถ้าเราจะเรียกเขาเขาหนึ่งเราควรนิยามมันว่าอะไรบ้าง
อืม
อืม
เนาะนอกจากนี้คือ หรือว่าเวลาเราเรียกสิ่งนี้ว่าเขาเราเรียก สิ่งนี้เพราะเขาเพราะมันคือศาสนาที่เราไม่ชอบอะ
อืม
เราเลือกศาสนาที่เราว่าชอบว่าเขาหรือเปล่า
แบบเราไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยเอออ๋อ
แต่เนี่ยมันยังดีเบตได้นะ
เออ
แล้ว แต่ไอ้ดีเบตเนี่ยมันต้องแยกก่อนว่าเราไม่ได้ไปสร้างความชอบธรรมว่าสิ่งที่พวกเดวิดทำถูกต้อง
อ่ะ
อืม
มันก็ผิดแหละมันคือการ มันบังคับให้ผู้หญิงแบบมีเพศสัมพันธ์ด้วย
เออๆ
เออ
แล้วก็สร้างกองกำลังติดอาวุธมันก็สร้างความไม่มั่นคงให้กับรัฐได้
ต่ำกว่า18ดี ใช่
ใช
จริงๆ
แล้วชาว่บ้านอีกอะอะไรเงี้ยมันก็ผิดแหละแต่ว่าในเชิง
อืม
concept เนี่ยมันต้องเถียงกันอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ
ไม่โหดมากแต่ก็รู้สึกว่ามีอะไรที่แบบให้พูดถึงเยอะดี
เออๆผมว่ามัน
ก็โหดนะ 80 กว่าคนแน่
เป็นการพูดถึงลัทธิที่ไม่เคยพูดถึงมาก่อนในแง่ปกติลัทธิเรา
อืม
ใช่
จะพูดถึงแบบลัทธิที่
เขาจะมีอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย
เออส่วนใหญ่มันอาจจะอยู่ในวงล้อมนี่แหละ
เชิงจิตวิญญาณน่ะเราคิด
เออ
อืม
ว่าสิ่งที่เราหยิบเคสนี้มาเพราะว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นลัทธิในมุมความมั่นคงเลย
เออ
อืมกำลังจะบอกว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับการปราบปรามกองกำลังที่เขามีความเชื่อของเขาบางอย่าง
เห็นด้วย ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ปราบปรามก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะใหญ่แล้วมันไปจบที่อะไรเกิดเขาแบบมี
เออๆๆๆ
ความคิดขึ้นมาว่าเราจะต้องไปสร้างความวุ่นวายที่เมืองเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็
ใช่ๆๆ
อืม
อาจจะมีคนบริสุทธิ์ที่เขาต้อง
ครับ เห็นด้วยเห็นด้วยยังไงชาวบ้านก็คงไม่สบายใจที่มันมีกลุ่มกองกำลัง
เอออะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่
ติดอาวุธอยู่
อืม
ถ้าย้อนกลับไปดูพวกสกู๊ปข่าวในวันที่เกิดเหตุการณ์นะชาวบ้านในเมืองไม่มีใครรู้จัก
อืม
Branch Davidian เลยนะ
เออ
แต่ว่ามันแนบเนียนมาก
ไม่แล้วเขารู้แต่เขารู้ว่าตรงเนี้ยมีคนอยู่ถูกไหม
มันเนียนมาก รู้แต่ว่าคิดว่าอาจเป็นแบบชาวไร่ชาวนา
เออ เออก็คงแบบเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งแบบอยู่ในเมืองหนึ่งน่าจะเท็กซัสในเวโกนะครับถามว่าเฮ้ยรู้ไหมว่าที่เนี่ยมีสิ่งเนี้ยอยู่มา30
ค่ะ
ปีแล้ว
อืม
ค่ะ
ไม่รู้
อืม
แล้วถ้าถามแล้วคุณอยู่ที่นี่มาเท่าไหร่อ๋อตั้งแต่เกิดอ่ะ
โอ้ก็ไม่รู้
อืม
ก็ไม่รู้เลย
เออ
แปลว่ามันแบบมันลึกลับจริง
ครับ
มันซ่อนตัวจริงๆ
แสดงว่าเขาเลือกคนที่เข้ามาในลัทธิด้วยแล้วเปล่าเพราะว่าแบบไม่งั้นถ้าเกิดเขาอยากให้ใครก็ได้เข้ามาเขาก็จะต้องมีความเปิดกว้างกว่านี้ใช่ไหม
อืม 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 ครับ
อันนี้เขาก็เลือกอืม
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับเรื่องของเราครับ
ครับกลับมาที่เรื่องไอ้เนี่ยคือผมรู้สึกว่าการเรียกสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นแบบลัทธิเป็น
ครับ อืม
Doomsday Cult อะไรเงี้ย
อืม
คือผมว่าเราก็สามารถ นิยามได้โดยที่การพูดสิ่งเนี้ยไม่ได้เป็นการ discriminate
ใช่
อืม
ใช่
สิ่งเหล่านี้คือเป็นแค่การแบบนิยามขึ้นมา
ใช่
ใช่เพราะว่าไม่มันไม่มีคำเรียกที่แบบมันจะชัดเจนมากไปกว่านี้ไง
เฉยๆ
อืมอืม
เออ
แต่ก็เข้าใจได้ว่าในแง่ความมั่นคงมันก็ดูเป็นสิ่งที่สร้างความชอบธรรมให้กับการที่รัฐสามารถมา
อืม
กำจัดสิ่งเหล่านี้ได้ด้วย
เราพูดอย่างนี้ดีกว่าคือว่ารัฐอะมีเครื่องมือในการ label สิ่งนี้ว่าลัทธิเพื่อให้ตัวเองมีความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรง
เข้าใจเออๆมันก็มีความ
อืม
น่าคิดถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่
เป็นเครื่องมือที่รัฐชอบใช้ซึ่ง
อืม
แล้วเราว่าจริงๆแล้วคนที่อยู่ใน
มันน่ากลัวแหละ
cult เท่าที่เราสังแบบ
อืม
หาข้อมูลมาเขาไม่ชอบถูกเรียกว่า cult นะ
ใช่
ครับ
เขาจะมองว่าเขาคือ
ใช่
ทางเลือกหนึ่งหรืออาจจะเป็นแบบความเชื่อหนึ่งแต่เขาจะไม่อยากถูก
อืมๆๆ
label ว่า cult เพราะว่าคำว่า
อืมๆ
cult มันมีความแบบ
เวี
อะไรอย่างเงี้ยเออข้างใน
ยดเนาะดูแบบไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ย
เข้าใจๆๆเออแบบเลี่ยงไม่ได้มันพูดเขามันมีสิ่งนี้ขึ้นมาเองอะ
เออ ใช่ใช่
นี่ก็เป็นโจทย์ใหม่ที่แบบเราอัด UC มาเกือบ200กว่าตอนอ่ะ
อืม
200ตอนแล้ว
200กว่าตอนแล้วรู้สึกว่าเออว่ะ
อืม
ถ้าเรามาทบทวนเรื่องเขานี่ก็ดีนะ
อืม
อืม
หรือว่ามีอันนึงที่มันดีเบตกันหนักๆในช่วงหลังคือเวลาเราพูดว่าคนที่อยู่ลัทธิอ่ะ ถูกล้างสมองจริงไหม
อืม
เราจะมองคนคือคนอ่อนแอขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
อืม
ครับ
เออ
หรือเขาเลือกเชื่อแล้ว
อืมๆๆ
มันก็ยังดีเบตอยู่ได้อีกอะ <laughs> นั่นแหละครับ
ครับ
อืม
โอเคครับ
อีกยาวครับเรื่องแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ